สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับต้นโอรถบ้านรถมือสองเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับ TFR นะฮะ หน้าย้อย แต่คันนี้ปี39นะ ปี39นะฮะ ภาษี66ปีหน้านะฮะ คันนี้จัดทรงมาหล่อๆนะครับ ใส่แม็กรถเตี้ยนะฮะ จัดทรงมาหล่อๆนะครับ สีฉ่ำๆนะฮะ เงานะครับ มันติดสีเดิมโรงงานอยู่นะฮะ คันนี้บางๆนะฮะ บางนะฮะ ข้างบนมีตำหนิบนหลังคาเนาะสีเนาะมันคือมันซีดตามการใช้งานมันนี่ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดละ มันซีดตามการใช้งานเขาจอดตากแดดเนาะแต่บางนะฮะบาง ดูคันนี้ มีเครื่องเสียงนะครับคันนี้เครื่องเสียงเต็มลำ มีติดตกตีแผงซาวมา เบาะแต่งเบาะบายนะฮะ เครื่องเสียงเต็มนะฮะมีตู้ข้างหลังนะครับผมภายในสวยนะครับคอนโซลสวย ไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะคอนโซล มีตรงตะเข็บประตูนี่ก็ เดิมนะครับ ของเดิมนะฮะตะเข็บประตู ซอกประตูไม่มีโดนเก็บงานไม่มีโดนชนนะครับ ซิลิโคนไหมจับดูสิ ตะเข็บเดิมซิลิโคนนะครับ ผมหยิกให้ดูเลย ตะเข็บประตูเดิมนะครับ อันนี้ลงล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับ จัดทรงหล่อๆครับคันนี้ บางนะครับ ดูลอนกระบะฮะลอนกระบะยังอยู่ของมันปกติเลยนะครับลอนสวยๆอย่างนี้ครับ หายากนะครับ สภาพนี้ ดูท้ายกัน เจออยู่ครบ โอเค ลอนสวยนะครับคันนี้ ลอนบางๆฮะ ดูใต้ท้องมันมีตำหนิตรงนี้หน่อยนะครับ กรอบไฟท้าย ตรงนี้มันแตกหน่อยแต่ไม่ได้เข้าไปถึงข้างในนะฮะ ยังใช้งานได้ปกติไฟติดทุกดวงนะครับ แต่มันกรอบนอกมันแตกนะฮะนี่เราบอกกันก่อนเนาะ แล้วก็ดูช่วงล่างครับ แห้งๆครับ แห้งแก๊กครับคันนี้ ไม่เยิ้มนะครับ แล้วก็ สติกเกอร์นี่ยังอยู่นะฮะของเดิมศูนย์นะครับ โอเคนะครับสติกเกอร์ตัวนี้มีทั้งตัวนี้รถเคยอาบสีมาเนาะอาบบางมานะฮะยังเห็นนะยังเป็นโอเคลางๆอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นโอเคของเดิมศูนย์นะฮะ บางครับคันนี้ ใครชอบแนวนี้ก็รีบจัดนะครับอยู่ไม่นานนะครับรถ พวกนี้ มีแก๊ปคาร์บอนให้นะฮะคันนี้ ใส่แก๊ปคาร์บอนมาแก๊ปหลังคานะฮะ ฝั่งดูคนขับ มีตำหนินี่หน่อยนึงนะฮะ ไอ้ไม้อัดมันยุ่ยเนาะเขาเจาะใส่เสียงแหลมมา ดูตะเข็บประตูครับ ตะเข็บประตูซิลิโคนนะฮะ ซอกฝั่งคนขับ ซอกเดิมนะฮะซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีงานเก็บนะครับเดิมโรงงาน ไมล์คันนี้อยู่ที่330,000นะครับ ตัวนี้ตัวเป็นตัวสุดท้ายละก่อนจะเป็นหน้าหนูแล้วครับหน้าย้อยเนาะ ใครชอบสายนี้จัดได้ครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันฮะ ดูห้องเครื่องดูคันหน้ากันสิ ห้องเครื่องสวยนะครับคันนี้ เพจหมุดดำนะฮะ คานหน้าสวยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบครับมุมซ้ายขวา เช็คซ้ายขวาครับ ดูตะเข็บฝากระโปรงครับตะเข็บฝากระโปรงเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ไม่เคยเลาะนะครับฝากระโปรงซิลิโคนอยู่นะครับตะเข็บอ่ะ อันนี้มีพวงมาลัย power นะครับผม คันนี้ปี39นะครับ โอ้ยขอโทษ ปี39นะฮะ หน้าย้อยเครื่อง90นะครับฝาทองพวงมาลัย power นะครับผม คันนี้เครื่องเสียงโอเคครับ มีตีตู้มีอะไรแบบนี้ น่าจะรู้กันอยู่เนาะว่ามันก็ต้องดังอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูครับ โอเค เอานะเดี๋ยวเราดูเครื่องเสียงเดี๋ยวผมต่อเชื่อมบลูทูธแป๊บนึง มาละ
ขอบคุณที่ยังมีเธอเป็นกำลังใจ
ดังนะครับ
แม้นเมื่อยส่ำใดก็มีใจสู้ต่อคุ้มค่าชีวิตที่สู้ที่ยังบ่ท้อที่เฮ็ดที่การรอมันบ่ไร้ค่าขอบคุณที่เข้ามา
แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับคันนี้
กุมมือผ่านปัญหาที่เอิ้นว่าความจนให้สมที่ทนสู้คนเดียวมาโดน ดีใจ
เดี๋ยวเราเบาดูก่อนนะเดี๋ยวสตาร์ทติดเครื่องรวดติดเครื่องเลยเนาะ แอร์เย็นนะครับคันนี้เปิดสวิตช์ทิ้งไว้นะแอร์เย็นนะครับเย็นเจี๊ยบครับคันนี้หนาวครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ อันนี้ผมขับมาร้อนแล้วนะผมขับมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้มันร้อนแล้วนะ ไม่ไอนะครับ ไม่มีไอนะครับกล้องเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ครับ ไม่ไอนะครับ อันนี้เครื่องร้อนร้อนแล้วนะครับเพราะว่าผมขับมารีวิวเนาะ รถจอดแป๊บเดียวแล้วก็สตาร์ทอีกรอบนึง เดี๋ยว เราไปขับให้ดูคันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่12ก็คือ120,000เอ้ย126,000นะครับ คันนี้นะครับพร้อมส่ง ขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ทั่วประเทศนะครับถ้าสายเอเชียนี่ผมขึ้นเทรลเลอร์ให้แต่ถ้าเกิดไปทางอีสานนั่นก็ คุยค่าขนส่งกันอีกทีนึงราคานี้ลดได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้สูง เกินไปนะครับแล้วรถมันพร้อมใช้งานจริงๆครับคือเอาไปนี่เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปขับให้ดูนะครับไป วันนี้เราทำเวลาหน่อยนะครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะฮะ รีบหน่อยนึง ฝนเริ่มลงเม็ดเนาะเดี๋ยวจะเปียกกันเนาะ เปิดเพลงเบาๆไปก็ได้ วันนี้ รีวิวไวหน่อยนะครับเพราะฝนมันเริ่มลงเม็ดเนาะ จะเปียกกันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้ เอาเข้ามาหลายวันแล้วแล้วก็ไม่ได้เอามารีวิวนะครับฝนมันตกเกือบทุกวันนะครับช่วงเย็น ผมมันติดงานหลักด้วยนะฮะ เดี๋ยวเบาหน่อย ใครซื้อไปใช้งานชอบทรงแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเอาไปจัดทรงอะไรแล้วนะฮะส่วนมากผมเห็นเขาแต่งกันเยอะนะครับตัวนี้หน้าย้อยนะครับได้ปีหนุ่มด้วยตัวสุดท้ายแล้วนะครับปี39 เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับเปลี่ยนนิ่มๆเนินนะฮะ ควันจะออกโชยๆไม่ดำมากนะครับ เรามีการเขี่ยปั๊มกันมาแล้วเนาะ แท็กซี่สวยนะครับช่วงล่างเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูนะขออภัยนะเพราะว่าผม รีบหน่อยนะครับวันนี้ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับต้นโอรถบ้านรถมือสองนะครับ หรือใครสนใจแบบ อยากคุยแบบด่วนๆบางทีผมไม่ได้เข้าไปตอบเนาะก็โทรเบอร์ติดต่อมานะครับ092นะครับ942นะครับ6716ครับ ต้นโอรถบ้านนะครับ รถนี้อยู่ที่ลำปางนะครับรถส่วนมากผมจะเป็นรถเหนือทั้งนั้นนะครับ รถเหนือการันตีครับ ใช้งานไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะติดรถเดิมเยอะนะฮะลองสังเกตดูลองหารถเหนือดูครับ จะไม่ค่อยผุนะครับรถทางนี้ ขับใช้งานในเมืองหล่อๆเลยนะครับใครชอบเครื่องเสียงก็ครบนะครับ ขับไปไหนไม่อายนะครับ สวยนะครับตรงยุคนะฮะตัวนี้90ของจริงนะครับ ประหยัดน้ำมันนะฮะเครื่องตัวนี้ฝาทอง สายอีซูซุคนเคยใช้นะเขาจะรู้ดีกันเลยโอ้โหประหยัดมาก ฮะปล่อยมือได้นะครับศูนย์ไม่เสียนะครับ ปล่อยได้ไม่นานน้องฝนมันลงเม็ดแล้วกลัวถนนลื่น รถเยอะด้วย อันตรายนะ เป็นการทดสอบรีวิวให้ดูเฉยนะครับอย่าไปปล่อยขับเล่นกันอันนี้นะฮะ เราทดสอบแค่แป๊บเดียวเนาะเราไม่ได้ ปล่อยอะไรมากมาย ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวเราจอดหน้าเนี้ย เนาะมันเลยมา 2-3 ยูเทิร์นแล้วนะ เครื่องร้อนขึ้นกว่าเดิมแล้วเดี๋ยวเรามาชักดูที่เครื่องนะครับว่าจะพ่นไหมมีไอมีอะไรไหมนะครับ วันนี้เราไปกันแบบไวๆหน่อยเนาะเพราะว่าฝนมันก็ตกแล้วนะลงมิดแล้วฮะโอเคครับเดี๋ยวไปดูนะครับไอไหม กล้องเห็นหรือเปล่าเห็นไหม เข้าไปใกล้หน่อยนึงไม่ไอนะครับ เครื่องมาร้อนๆเลยนะครับยังไม่ได้ดับนะครับ สตาร์ทให้เห็นนะครับ ไม่มีการดับนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องราคาเนาะ คันนี้บางๆนะครับสวยครับคันนี้ติดเดิมเยอะรถที่ว่า ตัวที่ว่าจุดสังเกตอะไรที่ของโรงงานเนาะยังอยู่ครบนะฮะ คือมีแค่เคยเก็บสีเป็นบางชิ้นนะครับ แล้วสำหรับเรื่องราคาก็ 126,000นะครับราคานี้ผมรวมส่งขึ้นเทรลเลอร์ให้นะครับสายเอเชียแต่ถ้าเกิด จะไปทางสายอีสานหรือว่าไกลกว่านั้นเราโทรมาคุยเรื่องค่าขนส่งกันก่อนดีกว่าในส่วนที่ผมลดได้ผมก็ลดให้ได้นะครับส่วนถ้าคือมันลดได้นิดหน่อยเนาะลดราคามันไม่ได้สูงกว่าท้องตลาดนะครับ แล้วรถสภาพแบบนี้ด้วยจัดทรงให้เรียบร้อยอุปกรณ์ครบนะครับเอาไปใช้งานอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เสียงรถดังหน่อยครับจอดอยู่ข้างถนนนะครับ แล้วผมฝากไว้ด้วยนะครับใครผ่านมาทางนี้นะครับเส้นลำปางนะฮะเส้นสายซุปเปอร์สายอันนี้นะครับฝากร้านไว้ร้านหนึ่งฮะแยกปากขามเนาะจะเป็นร้านณัฐพลมอเตอร์นะครับทำเกี่ยวกับแอร์ไดชาร์จท่อไอเสียนะครับขายจำหน่ายแบตเตอรี่นะครับ ราคาย่อมเยานะครับเข้าไปคุยกันได้นะครับใครสนใจนะครับถ้ามีปัญหาอะไรกลางคืนนี่โทรเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์กับชื่อร้านไว้ให้เนาะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาก็โทรได้นะครับตอนกลางค่ำกลางคืนถ้ามาแถวนี้เนาะเราช่วยกันได้นะครับ โอเคครับขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับต้นโอรถบ้านรถมือสองครับครับ